สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องหน้ารู้กับ A Amulet online ความรู้มีไว้แบ่งปัน
นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอเชิญท่านชมพระเครื่องที่ทรงคุณค่าเหมือนหยิบส่องด้วยมือท่านเอง
พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ สวัสดีครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระกำแพงลีลากลีบการะเวก เป็นพระพิมพ์หายาก และพบเจอน้อย ตามหลักการนะครับในสมัยโบราณนั้นเวลาจะตั้งชื่อพระนะครับ ก็มักตั้งเทียบเคียงสิ่งที่เห็นตามธรรมชาตินะครับ เพื่อให้จดจำง่าย สำหรับพระกำแพงลีลากลีบการะเวกนะครับ ก็เป็นพระที่ตั้งชื่อตามดอกไม้หอมโบราณของไทยนะครับ ดอกการะเวก เนื่องจากมีรูปทรงนะครับ คล้ายกลีบดอกการะเวกครับ ภาพที่ท่านกำลังได้ชมนะครับ ถือเป็นสุดยอดพระกำแพงลีลาแห่งเมืองกำแพงเพชรนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงลีลาพลูจีบ พระกำแพงลีลากลีบจำปา และพระกำแพงลีลากลีบการะเวก เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมของพระกำแพงลีลากลีบการะเวกกันนะครับ
ชมภาพรวมองค์พระ
ครับ เรามาชมภาพรวมองค์พระนะครับ พระกำแพงลีลากลีบการะเวก เป็นพระเครื่องนะครับที่มีพุทธลักษณะปางลีลานะครับ ประทับบนฐานสองชั้นนะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนเส้นซุ้มจะเป็นสองชั้นนะครับ อยู่ในรูปทรงคล้ายกลีบการะเวกนะครับ กลีบดอกการะเวกเนี่ยนะครับ ด้านหลัง มีพุทธลักษณะนะครับที่ อ่อนช้อยงดงามนะครับ เป็นพระที่มีลักษณะ ก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ ขยายให้ท่านได้ชมเบื้องต้นนะครับ เราจะเห็น พุทธลักษณะนะครับแกะได้ อ่อนช้อยงดงามนะครับ นี่นะครับลักษณะก้าวเดินไปข้างหน้า มีมิติในการแกะพระได้สวยงาม ชัดเจนนะครับ องค์พระนะครับถ้าเทียบกับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนก็จะ บางกว่านะครับบอบบางกว่า เดี๋ยวเรามาเช็คขนาดองค์พระกันนะครับ ก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ สูง 3.5 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นพระ ขนาดเล็กนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ ครับเดี๋ยวชม ขอบข้างนะครับเป็นขอบมนนะครับ ด้านบน อีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น ลักษณะ หลังอูมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ
ช่วง เจาะลึกเนื้อพระ
ครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึก เนื้อพระกำแพงลีลากลีบการะเวกนะครับ เป็นเนื้อพระ เนื้อดินผสม ว่านเกสรดอกไม้นะครับมีความ หนึกนุ่มนะครับ นี่นะครับ มีความหนึบนุ่ม แล้วก็ปรากฏ ว่านดอกมะขามนะครับ เป็นจุดสีแดงๆนะ อยู่ในเนื้อพระนะครับ ท่านจะเห็นนะครับพิมพ์พระ มีความชัดเจนนะครับ สวยงามเนี่ยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะการก้าวย่างไปข้างหน้านะครับ บนฐาน2ชั้นนะครับ เส้นกรอบเนี่ยจะดูเหมือนมี2ชั้นนะครับ นี่นะครับ พุทธลักษณะนะครับอ่อนช้อยงดงาม ท่านสังเกตนะครับเห็นคราบกรุเกาะกลุ่มอยู่ทั่วไปนะครับ ตามซอกลึกนะครับของเนื้อพระ เนี่ยนะครับอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเยอะนะครับ องค์นี้สภาพ เดิมๆนะครับ ถูกสัมผัสน้อย ครับเดี๋ยวชมด้านข้างนะครับมิติ เนี่ยนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับคราบกรุในเกาะ กลุ่มอยู่ทั่วไปเลยนะครับ มองดูเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นพระเครื่องที่อายุกว่า600 ปีนะครับเกือบ700 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นด้านข้าง สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่5แห่งกรุงสุโขทัยนะครับ ปีพุทธศักราช 1900 เป็นพระเครื่องศิลปะ แบบสุโขทัยนะครับ งดงามมาก ครับลองชมเนื้อพระด้านหลังนะครับ นั่นนะครับ เป็นลักษณะแบบหลังอูมนะครับ มีคราบกรุอยู่ปรากฏอยู่ทั่วไปนะครับ ที่เห็นสีดำนี่คือลาลักษณ์นะครับ เป็นหนึ่งในธรรมชาตินะครับ ด้านหลังองค์พระ เนี่ยนะครับ มีความละเอียดหนึกนุ่ม ปรากฏ ความเก่านะครับที่ เป็นธรรมชาตินะครับ ครับก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่าอีก พิมพ์หนึ่งของไทยนะครับ ซึ่งถือเป็นพิมพ์หายากนะครับ แล้วก็ พบเห็นได้น้อยนะครับ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่า นำมาให้ท่านได้ชม เพื่อเป็นข้อมูลในการ ศึกษาสะสมพระเครื่องพระบูชาไทย ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด หากชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ผมจะนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่า มาให้ท่านได้ชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun และศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือ คู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ศึกษาสะสม หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระเครื่องทุกองค์ ครบทั้ง6มิติ ให้ท่านได้ศึกษา ครบทุกมุมมอง หนังสือพระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล ศึกษาเจาะลึกเกี่ยวกับพระพุทธชินราชใบเสมา หนังสือเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชิน หนังสือรวมภาพพระเครื่องคุณค่าเหนือกาลเวลา หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร เรียนรู้เจาะลึก พระปางลีลาเมืองกำแพงเพชร นิตยสาร A Amulet ออนไลน์ นิตยสารสื่อกลางการศึกษาสะสม ปล่อยเช่าโชว์ สำหรับคนรักพระเครื่อง หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร นักบริหารที่ชื่นชอบพระเครื่อง เราสามารถเรียนรู้พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ได้ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ หนังสือท่องไปกับมือถือ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นผลงานเพียงบางส่วน ท่านสามารถติดตามงานของผมได้ในชื่อ Worapas Boonmun ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ มุ่งหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งหวัง ดังปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ